คณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน
คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน
ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ขอให้คำมั่นสัญญา
ขอให้คำมั่นสัญญา
ต่อพันธกรณีในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ
ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ
โรงเรียนสุจริต
โรงเรียนสุจริต
ดังนี้
ดังนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
เราจะร่วมกันป้องกัน
เราจะร่วมกันป้องกัน
และต่อต้านการทุจริต
และต่อต้านการทุจริต
ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบ
สอง
สอง
เราจะปลูกฝังค่านิยม
เราจะปลูกฝังค่านิยม
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียน
ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
สาม
สาม
เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต
เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน
ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน
ทั้งหมดนี้เพื่อธำรงชาติไทย
ทั้งหมดนี้เพื่อธำรงชาติไทย
ให้สถิต เสถียรสถาพร
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ตลอดจีรัชกาล
ตลอดนิรันดร์กาล